สวัสดีค่ะ อยู่กับอิงฟ้านะคะ วันนี้แสดงเรื่องแค่สัมผัสรักก็เกิด อุ๊ยต้องแตะตากล้องแล้ว อุ๊ยหรือว่าต้องแตะคนดู
นี่
นี่ชุดรีวิวชุดวันนี้ก่อนเป็นเอียมนะคะ แล้วก็มาจุดสองข้างด้วย
น่ารัก
แล้วกรุบ
ต้องรอดูว่าทำไมถึงใส่ชุดนี้
อ่ะถูกต้อง อุ้ยสบายว่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไป
ก็เดินทำไมวะ
ทำยังไงอ่ะ เอวเอวควงทำยังไงไหนทำยังไงคะพี่ฟิล์มสอนหน่อย
ต้องย่อตัวลงแล้วก็ดกเท้า
กระดกเท้าหน้าเท้าหลัง
บึกบึกอย่างเงี้ยบึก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 
เฮ้ยทำไม่ได้
เอวแล้วก็เอาสะโพกลงซ้ายขวาแล้วก็หมุนเอวไปด้วย
เออเหมือนกันเลยอย่างนั้นแหละ
เนี่ยเหรอได้ปะ
ไม่ใช่
ไอ้อะไปเห็นตัวเอง
สี่สามสอง
เดี๋ยวใหม่พี่
คลิปโล
ขอถือขวดน้ำใหม่
หยิบใหม่ใช่ไหม ห้าสี่สามสอง ค้างไว้นะมองแล้วค้างไว้ คัดอ่าทิ้งเฟรมไปทางขวานะครับอย่าเลื่อนเฟรมมาตรง
จะเอายังไงไปช่วยแม่
เป็นรอยร้าว เฮ้ยไม่ใช่เหมือนโดนอะไรขูดป่ะแม่ เพราะมันโค้งได้แบบนี้มันไม่ใช่แตกขนาด
เรื่องนี้ได้สุดแล้วอันนี้ครับเนี่ย
ยืดมาอีกทีอ่าแล้วก็พูดว่าได้มาแล้วนะครับห้าสี่สามสอง
ได้มาแล้ว ถ้าเราไปขายต่อ เราก็จะมีเงินใช้หนี้ให้แม่ที่ต่างจังหวัด
พี่ไอ้เนี่ยอยู่แล้วเราพลิกไปแล้วตกใจแล้วไอ้อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวรู้นะคนมันมีเสียงได้หลบมา record
แป๊บนึง
ห้าใช่ไหมห้าสี่สามสอง
แต่การขโมยมันผิดนะครับ
เฮ้ย
คลิปโลค้างไว้นะ ห้าสี่สามสอง
ยังไงพี่เอาเลยครับ
เข้าไปที่ เอช ดี อาร์ ไม่ใช้แล้วก็ไปที่หนึ่งแล้วก็เข้าไปที่นี่ไม่ใช้งานอ่าใช้งาน นั่นแหละเฮ้ยใช่ป่าวะ
ดูเนาะ
เอาที่
จริงมั้ย
ปิดแล้วพี่แค่นี้ก่อน
เขาไว้ที่ใช้งาน
ตัดขอบภาพ
ใช้งานแล้วก็ไปไม่ใช้งานนั่นแหละ เฮ้ยโบอะไรอันไหนวะเนี่ย กล้อง เออต้อง
บ้าแอบอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอกโอ้โห หล่อเลย
คุณมันไม่มีใครแอค
ขอตกใจทีแล้วนะแล้วก็พลิกนะทีนี้ขอแรงกว่าเดิมนะเกิดพี่ไอ้นี่ทีเดี๋ยวเอากล้องพลิกก็ได้ เก็บพี่อิงฟ้าเอียงนะ
ยังไง
record หงายท้องนะพี่ไอ้รับนะห้าสี่สามสอง คัดเคมาเข้าหมดปกติ
รอบที่สาม
ปสิบเอ็ดนี่ใช่ไหมเขาว่าใช้งาน คัดเคมาต่อนะ
พูดอะไรอ่ะใช่ไหม
เข้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไร
คุณพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้เรื่องนะมา
พูดใหญ่
โดนแซวเลย
อ่ะอิงฟ้าต้องเล่นตั้งแต่ผลักออกแล้วก็ต้องพูด
แต่จริงๆมันเติมได้นะพี่เราเติมแฮนด์แต่มันก็จะลอยๆหน่อยจริงๆอ่ะจับ
ตั้งใจฟังมาก
จริงๆจับไปปลายได้นะพี่ให้มันแหน
แค่นี้นะให้มันแหกนี่
ให้มันแหก
ให้มันแบบ
ใช่ให้มันยังเป็นแฮนด์อยู่แค่อย่าไปจับให้มันไม่
แค่อย่างเงี้ย
ใช่จับนิดเดียวอ่ะได้อยู่
เฮ้ยโบแล้วถ้าเกิดมอไซค์เราคล่อมไปไอ้ตัวที่คล่อมไปมันจะไม่หายไปด้วยหรอ
สมมติมันต้องถ่าย back ไว้ด้วย
วันนี้แต่งตัวน่ารักทุกฉากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงดูดีน่ารักขนาดนี้ต้องมีคนหลงหรอปะ
ว้ายไงต้องมีคนหลงแล้วปะเขาถาม
เออว่าแต่
ปั๊มถ่ายไง
ทางกลับบริษัทไปทางไหน
อันนี้หลงลืม
อันนี้หลงตัวเอง
เอาเหรอ
คนละหลงกันแล้ว
คนละหลงเหรอ
อ๋ออ๋อคนละหลงอ๋อเขาเล่นมุกเหรอ
ไปไม่ทันแล้วเขาไปกันเมื่อกี้แล้วเขาไปกันตับอื่นแล้ว
เขาคือเขาเข้ากรุงเทพแล้วอ่ะอิงฟ้าอยู่ปทุมเลย
อันนี้หลงของจริงหลงมุกเขาเนี่ยโอ้
เอ็นดูน้องไงน้องอาจจะตั้งใจเล่นก็ได้นะเมื่อกี้
หนู
ทำไมบัวลอยไม่มา
ปี๊บคุมหัวพี่ไอ้ได้ไหมคะเนี่ย
เออบัวลอยต้องเข้าบท
อยู่นี่เองนะ
บัวลอยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่แต่ง
บัวลอยเล่นเป็นเจทำไมจากคาเรโอไปไหน
เกินลองลงลิขสิทธิ์เหรอ
บัวลอยพี่แม็กรออยู่เมื่อไรจะมาเข้าฉากสักทีเจ้าบัวลอยเพลงเดียวคีเดียวนะ
แหลมไปไหน
อย่าให้อิงฟ้าร้องนะไอ้
เอามา
บัวลอยตัวเพื่อน
รีบเข้ามาในฉากไว้ไว้อะบัวลอยแต่งตัวหรือยังอะพี่แม็กรออยู่ที่หน้าปากซอยอะไอ้บัวลอย
มาอ่าบทนะส่งเงินใหม่นะครับ
พี่เจษเนี่ยได้เงิน
พร้อมเงินชดเชยนะครับ
พี่ไอ้ของคุณไม่ต้องพูดแล้วลูกเอาเป็นว่านี่เงินค่าชดเชยครับ
นี่เงินค่าชดเชยครับ
ถือว่าเป็นค่าเสียหายที่น้องเขาขโมยของคุณมานะครับ มาตรงนั้นนะครับ
จบแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนหรือว่าน้องๆทุกคนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายดูเรื่องนี้กันด้วยนะคะทุกคนแค่สัมผัสรักก็เกิดค่ะใช่รับอะไรดีคะ
ขายของเยอะมาก
จะย้ายไปบ้านริมคลองแล้วนะครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามนะคะ
ใช่ค่ะ